ว้าว
มื้อนี้จะลาบทะเลนะจ๊ะ ทะเลรวมหมึกกุ้งปลาแซลมอน มาจ้า ลงมือ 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 ลงมือลาบกันเลย อันดับแรก ใส่เครื่องไปก่อนจ้ะ อันนี้ตะไคร้เด้อจ้ะเด้อ ตะไคร้หอมแดง ข่า ใบมะกรูด กระเทียม ลาบพี่น้อง ลาบไปทะเล ลาบทะเลรวม ใส่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวจ้ะ อันนี้น้ำมะนาวสดคั้นไว้นะจ๊ะ 2 ช้อน เปรี้ยวๆหน่อย เกลือ พริกผง พริกผงนิดหน่อยจ้ะ ผงนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะ พริกซอย คนๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ลาบ ลาบ ซิมจักหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจ้ะ แล้วก็ใส่ กุ้งกับหมึกที่เราลวกไว้ต้มไว้ นอกน้ำเย็นไปแล้ว คนๆเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลาบทะเลรวมจ้ะวันนี้ มีหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีปลาแซลมอน เสร็จแล้วก็เอาปลาแซลมอนลงไป นี่จ้า หอมผักชี คนคนคนจ้ะ ลาบทะเลรวม กุ้งหมึกปลาแซลมอน เสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้า MAMA TUK Channel เจอกันอีกแล้วจ้าทักทายกันด้วยเมนู วันนี้ทำลาบจ้ะ ลาบทะเลรวม ก็จะมีกุ้ง มีหมึก แล้วก็ปลาแซลมอน ทะเลรวมจ้ะวันนี้ลาบทะเลรวม มากินข้าวกันกับลาบทะเลรวมจ้ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีข้าวเหนียว แม่ตุ๊กได้กินข้าวเจ้า ลาบ หอมข้าวคั่ว คั่วเองจ้ะข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็คั่วเองเนี่ยพี่น้อง ปลาหมึก ลาบทะเลรวม มีกุ้ง มีหมึก มีปลาแซลมอน กุ้งตัวนี้มัน อันนี้หมึกจ้ะ โอ้เฮีย เสียดายพี่น้อง เสียดายว่ามีข้าวเหนียวมั้งเนี่ย วันนี้ไม่มีข้าวเหนียว น้อง อันนี้ปลาแซลมอน ลาบ ผักแกล้มมื้อนี้มี สายบัว แตงกวา มะเขือ มะระ หอมแขก ลาบลาบ ข้าวคำน้ำคำ ใช้มือ ลูกโดดพี่น้อง ใส่ลูกโดดพร้อมเลยมั้งเนี่ย อันนี้หมึก หอม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วเองนะจ๊ะ คั่วเสร็จใหม่ๆเลย คั่วเสร็จมังหันพี่น้อง เสร็จแล้วก็ เฮ็ดเลย มะเขือ ลูกโดด หมึก กินผู้เดียวตามเคยนั่นแหละจ้า อยู่บ้านคนเดียวจ้ะ กัปตันไปโรงเรียนครับ พรุ่งนี้วันพฤหัส วันครู ครูบอกว่าจะ ฝากพานมา ให้คุณแม่ทำพานให้น้องกัปตันหน่อย ก็ถือพาน อนุบาลหนึ่ง <laughs> ถือพานใหม่วะเนี่ยพี่น้อง แรงก็จะได้ นั่งเฮ็ดพานเขาอีกเลย ครูไลน์มาบอกอยู่ให้ถามว่าน้องซีเป็นบ่ล่ะ เป็นอยู่ค่ะฉันว่า ตั้งแต่โรงเรียนก็สิ เสียฟังครูกับเซียนใครได้อยู่ละมั้งรู้จักความขึ้น อยู่กับพ่อกับแม่อยากงอแงเอาแต่ใจ <laughs> ถ้าอยู่กับพ่อเพิ่นนะ ยิ่งเว้ายาก กับแม่บ่ปานใด กับแม่ก็จะมีบ้างแต่บ่ปานใด แต่กับพ่อนี่อยากเอาเรื่องนะ <laughs> เอาแต่ใจกับพ่องอแง โอ้ยังเด็กกินเบิดเบิดเนี่ย เฮ็ดหลายโพดผู้เดียวก็ได้ จานใหญ่โพดเนาะ ติดกันเลยจ้ะ โรงเรียน บ่าย 2 โมงครึ่ง ก็ฝากพิเศษต่อกับครูเลย เพิ่นบ่อยากกลับบ้าน อยากเล่นโรงเรียน น้องกัปตันมักเล่นอยู่โรงเรียนจ้ะ มักเล่นของเล่นสนามเด็กเล่น แล่นในสนามหญ้า เล่นแล่นเล่นอยู่นั่นแหละ จนเปียกงอนยอดกลับบ้านจ้ะ ทั้งผมทั้งเสื้อผ้าเปียก เปียกเหงื่อเพิ่น แล่นหลาย บ้าพลัง ก็เลยเอาแบบบ่เป็นไข่มาให้ลูก ครับ
น่าจะต้องกลับบ้านแล้ว
โอ้ยดี โอ้ย ดีใจ ดีใจจังเลย แม่เหรอ <laughs> เอาพานมาด้วยไหม พานน่ะ ครับ
บ๊ายบาย
แม่รอ พาน คุณครูเอาพานให้ไหม
อะไร
พานน่ะ
เออ เดี๋ยวถามครูก่อน
แล้วคือว่าอย่าพานให้
โอเค โอเค ถามครูก่อน
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นเลิก ต้องรีบเพิ่นโทรหาแม่ก่อน เพิ่นบอกว่า จะกลับแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่อยากกลับ แม่บอกว่า แม่อยู่คนเดียวเหงา กลัว คิดถึงน้องกัปตันมาก อยู่คนเดียวเหงา กลัวจะร้องไห้ ก็เลยจะกลับบ้านต้องโทรมาบอกว่าจะกำลังจะกลับ โอ้ย อิ่มพี่น้อง กินเบิดแต่หมึกกับอันปลาแซลมอน กุ้งก็บ่เบิดจ้ะ เฮ็ดหลายโพดเนาะ ผู้กินผู้เดียวนั่นก็ได้ อ้าย <laughs> แซ่บจ้ะ หิวข้าวนำ กินข้าวคาบเดียว บาย เหลือสี่ตัว กุ้งพี่น้อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเม้ามอยปานใดดอกจ้ะ <laughs> นอนบ่หลับสองคืนสามคืน โอ้ย ตามแต่ข่าวการบ้านการเมืองกับอันข่าวอันน้องชมพู่ ชมพู่ ลุงพุม ลุงพล เนาะ ก็เลยบ่เป็นอันอีได้เฮ็ดหยัง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเพื่อนฝูง เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ